เมื่อจู่ๆศีรษะของเงาดำทะมึนก่อนหน้านี้ ค่อยๆหมุนไปรอบๆแล้วเริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นราวกับซากศพผ่านลมที่พัดแรง อีกหนึ่งเรื่องเล่าเรื่องราวบนเส้นทางสายแคมปิ้ง เมื่อครั้งที่คุณนนท์กับเพื่อนๆขับรถไปตั้งแคมป์กัน ด้วยเส้นทางที่ไม่ไกลจากในเมืองมาก ช่วงต้นฤดูหนาวเมื่อหลายปีก่อนครับ เรื่องราวเกิดขึ้นบนถนนระหว่างเขตเมืองไปเขตชนบท ท่ามกลางภูเขาล้อมรอบที่โดยปกติแล้วจะมีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบในธรรมชาติเดินทางไปตั้งแคมป์กันพอสมควร เพราะเป็นเส้นทางที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก สะดวกสบาย จะเดินทางโดยรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ไปกันเป็นทีมก็สามารถเดินทางกันได้เลย คุณนนท์เล่าว่าช่วงนั้นเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่หยุดติดกันยาวหลายวัน ก็ได้นัดหมายกับเพื่อนๆขับรถมอเตอร์ไซค์ไปกันราวๆ 4-5 คัน ขับกันไปก็เกือบๆ10 คนเห็นจะได้ เพราะบางคันก็ขับไปเดี่ยวๆ บางคันก็จะมีแฟนสาวซ้อนท้ายไปด้วย ส่วนคุณนนท์เองนั้นขับรถไปคนเดียว กับสัมภาระอุปกรณ์ตั้งแคมป์ที่ติดไว้ด้านหลัง คุณนนท์เล่าว่าช่วงเดินทางกว่าจะรวมพลกันได้ ก็สายๆหน่อยแต่ก็ขับรถกันไปในราว 3-4 ชั่วโมง เพราะบางช่วงก็แวะพักปั๊มบ้างดื่มกาแฟกันบ้าง เส้นทางนั้นเมื่อหลายปีก่อน ยังไม่ค่อยเจริญนัก แต่ก็ไม่ถึงกับกันดารอะไร บางช่วงอาจจะขับได้สะดวก บางช่วงถนนเลียบคันคลอง อาจจะมีหลุมบ่อบ้างแต่ก็ไม่มากนัก ซึ่งคุณนนท์ก็บอกว่า ปกติเป็นคนชอบจำเส้นทาง คือขับไปก็แอบสำรวจเส้นทางไปด้วยว่า ช่วงไหนถนนไม่สมบูรณ์ ต้องเพิ่มความระมัดระวัง ก็จะจำไว้หน่อย เผื่อว่าตอนขับรถกลับถ้าไม่ใช่ช่วงเวลากลางวัน ก็น่าจะค่อนข้างน่ากลัวอยู่บ้าง เพราะถนนหนทางยังไม่ได้มีไฟฟ้าส่องสว่างตลอดเส้นทาง ผมฟังคุณนนท์เล่าถึงเส้นทางนี้ มุ่งตรงเขาตะเพินแถวแถวด่านช้าง ที่นั่นจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เมืองมากที่สุดแต่ขนาดว่าใกล้ก็ยังต้องใช้เวลาในการขับรถไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมง เพราะว่ามีการพักรถกัน สูบบุหรี่ดื่มกาแฟกันบ้าง ก็ขับรถกันไปเรื่อยๆ จนคุณนนท์ก็ว่าอีกไม่ไกลก็จะถึงจุดตั้งแคมป์ที่ติดต่อเอาไว้ แต่การขับรถก็ไม่ใช่ง่ายๆถนนเป็นเลนสวนทางกัน รถยนต์จะค่อนข้างเยอะ มอเตอร์ไซค์ก็ต้องยิ่งเพิ่มความระมัดระวังหน่อย ซึ่งคุณนนท์ก็เป็นคนขับรถด้วยความระมัดระวังอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่วายเกือบเกิดอุบัติเหตุอยู่หลายหน ระหว่างทางคุณนนท์สังเกตเห็นรถบางคันเกิดอุบัติเหตุตามระยะทาง หรือบางคันก็จอดซ่อม จะด้วยความไม่พร้อมหรืออะไรก็ตามแต่ในส่วนของคุณนนท์นั้นค่อนข้างระมัดระวังเป็นปกติ เลยไม่เจอเหตุการณ์อะไร จนกระทั่งถึงที่พัก หลังจากตั้งแคมป์กันเสร็จ มาเปิดปาร์ตี้ดื่มกินปิ้งย่างกันเบาๆ ก็เริ่มพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เจอผ่านระยะทางยาวไกลนั้น เพื่อนบางคนบอกว่าจังหวะไม่ค่อยดี ที่หันไปเห็นภาพอุบัติเหตุสดๆร้อนๆก่อนมาถึงที่พักพอดี ขณะที่คุณนนท์เองก็เล่าว่า เขาเองก็เห็นอยู่เหมือนกัน ถึงกับเบือนหน้าหนีเพราะรถคันเกิดเหตุเป็นรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ชินเส้นทางหรือขับด้วยความเร็วสูงอย่างไรก็ไม่แน่ใจนัก แต่สภาพรถก็คือแทบจะกลายเป็นเศษเหล็กก็ว่าได้ เพราะหลุดโค้งไปปะทะกับต้นไม้ริมทางอย่างแรง เพื่อนคุณนนท์บอกว่า คอเขาน่าจะหัก ความแรงทำเอาหมวกกันน็อกแตกเลือดไหลเต็มใบหน้า ดวงตาก็แทบหลุดออกมานอกเบ้า เท่านั้นแหละครับ หลายคนได้ฟังก็ถึงกับโบกมือเบรกเอาไว้เลย เข้าใจว่ามาตั้งแคมป์เพื่อผ่อนคลาย เรื่องในวงเล่ากลับบรรยายสภาพของผู้เสียชีวิต จนปิ้งย่างตรงหน้าแทบแตะกันไม่ลงเลยทีเดียว สุดท้ายแล้วคุณนนท์เลยบอกว่า ต่างคนก็ต่างเตือนกันให้ระมัดระวังให้มาก เพราะการขับรถมอเตอร์ไซค์ เปรียบไปก็เหมือนเนื้อหุ้มเหล็กดีๆนี่เอง โอกาสเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างสูง แถมยังอันตรายกว่ารถยนต์อยู่มาก แต่ช่วงนั้นคุณนนท์ก็ยอมรับว่ายังอยู่ในช่วงวัยรุ่นกัน ขับรถให้ระมัดระวังแค่ไหน ก็ยังอดที่จะใช้ความเร็วไม่ได้ โดยเฉพาะในช่วงเดินทางกลับที่เกิดผิดคิวผิดเวลาอย่างที่เกริ่นไว้แต่ต้น ทำให้คณะของคุณนนท์ออกเดินทางออกจากแคมป์เย็นไปหน่อย เส้นทางบางช่วงแม้จะมีการศึกษาเส้นทางเอาไว้บ้างแล้ว พอรู้ว่าช่วงไหนไฟส่องสว่าง ช่วงไหนถนนค่อนข้างมืด ก็พยายามขับตามๆกันไป ด้วยความระมัดระวังอย่างเต็มที่ แต่คุณนนท์ก็เล่าต่อครับว่า ขนาดว่าพวกเขาระวังกันเต็มที่แล้ว ยังไม่วายที่จะเจอเรื่องสุดสะพรึงในค่ำคืนนั้นจนได้ เรื่องมีอยู่ว่า ขณะที่คณะของคุณนนท์ขับรถตามๆกันไปบนเส้นทางแคมปิ้งเดิมๆนี่แหละครับ ช่วงที่ถนนค่อนข้างมืดอยู่สักหน่อย ไฟฟ้าส่องสว่างไม่ได้มีตลอดเส้นทาง รถที่แล่นผ่านไปมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถยนต์ ที่ทำให้มอเตอร์ไซค์ต้องคอยระวังไม่ไปกีดขวางเส้นทางจนเกินไป ซึ่งคุณนนท์ก็ว่า ตอนแรกนั้น ทุกคนแทบจะลืมเรื่องอุบัติเหตุที่พบเจอกันในช่วงเดินทางมากันไปหมดแล้ว ถ้าไม่มีบางอย่างผิดปกติขึ้น ในช่วงที่ค่อนข้างมืด มีเพียงแสงไฟจากหน้ารถมอเตอร์ไซค์ ที่ส่องสว่างตามๆกันมา กับเสียงมอเตอร์ไซค์ของนักเดินทางกลุ่มเล็กๆของพวกเรา ดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ด้วยความเป็นช่วงหน้าหนาว ลมก็จะพัดแรง ต้นไม้ใบไม้ก็จะไหวเอ็นไปมา ดูเป็นเงาคล้ายๆคนร่างสูงใหญ่ ยื่นโบกมือเรียกอยู่เป็นระยะ ชวนขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ยิ่งดึกยิ่งหนาวนี่ก็มีอยู่จริง คุณนนท์เล่าว่าใส่แจ็คเก็ตว่าหนาแล้ว ยังรู้สึกว่าอากาศเย็นจัดจริง ยิ่งจู่ๆมีเสียงสุนัขเห่าหอนรับกันเป็นทอดมาตามลม ไม่รู้ว่ามาจากทิศทางไหนกันแน่ ใจก็ยิ่งมุ่งแต่จะขับรถกันไปให้พ้น ในช่วงที่ระยะทางไม่มีไฟส่องสว่างแบบนี้ จนมีอยู่ช่วงหนึ่งครับ เป็นช่วงที่ใจของคุณนนท์รู้สึกได้ว่า น่าจะเป็นโค้งที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อช่วงสายของวันก่อนที่พวกเขาเดินทางกันไปที่จุดตั้งแคมป์ เท่านั้นแหละ คุณนนท์ก็ถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะจำได้เหมือนเขาหรือเปล่า เพราะทุกคนก็ยังคงขับตามกันไป เร่งความเร็วแซงหน้ากันขึ้นไปบ้าง คล้ายๆเราผลัดกันแซงขึ้นหน้ากันไป แต่สุดท้ายคันที่รั้งท้ายก็กลายเป็นรถของคุณนนท์นี่แหละ จังหวะนั้น คุณนนท์เล่าว่า รู้สึกโดดเดี่ยวแปลกๆ คล้ายๆกับมองเห็นรถของเพื่อนๆนำหน้ากันไปหมด และทิ้งห่างไปไวมาก ส่วนรถของคุณนนท์เอง ขณะขับไปเรื่อยๆ ผ่านช่วงโค้ง จนใกล้จะพ้นจากจุดอับตรงนั้นมาได้แล้ว จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่าง พุ่งชนปะทะต้นไม้อย่างแรง เสียงดังโครมคราม แข่งกับเสียงสุนัขที่ยังคงเห่าหอนอยู่ แต่เสียงชวนขนลุกนั่นยังไม่เท่ากับภาพที่เห็นครับ แค่แวบแรกที่หันไปมองตามแสงไฟหน้ารถ ต้นไม้ใหญ่ที่ตระหง่านอยู่ท่ามกลางความมืด และที่ใต้ต้นไม้นั้น คุณนนท์เห็นภาพเหมือนที่เห็นในช่วงที่เดินทางไปแคมป์บนเส้นทางนั้น จะต่างกันก็แค่ความมืดในค่ำคืน ไม่ใช่เวลากลางวันเหมือนเมื่อวันก่อนเท่านั้น ที่ชวนขนลุกหนักกว่านั้นอีก จากจุดที่เกิดอุบัติเหตุรถพุ่งชนต้นไม้ เหมือนมีเงาดำทะมึนเคลื่อนตัวมาตามเส้นทางที่คุณนนท์ขับรถอยู่ วินาทีนั้น คุณนนท์เล่าว่า รู้สึกช็อกมาก ตาไม่ได้ฝาดไปแน่ๆ ภาพมันชัดเจนจริงๆ เป็นเงาดำที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ผ่านแสงไฟหน้ารถที่กระทบตรงๆ ซึ่งมันเหลือเชื่อมากที่ตรงกับคำบอกเล่าของเพื่อนที่พูดคุยกันเมื่อตอนไปถึงแคมป์ คอเขาน่าจะหัก ความแรงทำเอาหมวกกันน็อกแตก เลือดไหลเต็มใบหน้า ดวงตาก็แทบหลุดออกมานอกเบ้า คำบอกเล่าของเพื่อนที่เห็นถนัดชัดเจนยังก้องอยู่ในหู ขณะที่คุณนนท์เอง พยายามขับรถหนีจากภาพดังกล่าว ภาพที่ชัดเจนตรงตามคำบอกเล่าที่พูดคุยกันในวงเล่าคืนนั้น ก่อนที่คุณนนท์จะแทบเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อจู่ๆศีรษะของเงาดำทะมึนก่อนหน้านี้ ค่อยๆหมุนไปรอบๆแล้วเริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นราวกับซากศพผ่านลมที่พัดแรง เท่านั้นเองครับคุณนนท์ถึงกับเร่งเครื่องรถตามให้ทันเพื่อน ที่เห็นไฟท้ายรถแดงวาบอยู่ไกลๆแต่คุณนนท์ก็ว่า มันแปลกมากนะพี่ ขับไปนี่คือบิดเกือบร้อยแต่รถช้าอืดเหมือนกับมีใครมาฉุดรั้งเอาไว้ แล้วมันก็ไม่ใช่แค่เหมือนด้วยนะ คือด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแน่ เลยมองผ่านกระจกหลัง เท่านั้นแหละครับ เขาบอกแทบช็อกกับภาพที่เห็น ภาพที่คุณนนท์เห็นเป็นเงาดำเอื้อมมือยาวๆมารั้งท้ายรถเอาไว้ เท่านั้นแหละครับ คุณนนท์ก็ถึงกับสวดมนต์แทบไม่เลือกว่าบทไหน สวดอะไรได้ก็สวดอยู่ในใจ สุดท้ายแกจบที่บทแผ่เมตตา ก่อนรู้สึกว่าทุกอย่างมันเริ่มเบาลง รถเริ่มเบาลง จากที่หนักจนแทบเร่งเครื่องไม่ขึ้น ก็พอจะเร่งเครื่องได้ตามปกติ แม้จะอยู่ในอาการขนลุกขนพองไม่หาย รู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอเป็นช่วงๆ ก่อนจะใจชื้นขึ้นมาหน่อย ที่รถตามกลุ่มเพื่อนมาทัน แล้วก็โชคดีไปกว่านั้น ที่กลุ่มของพวกคุณนนท์ ผ่านเส้นทางที่มืดมิดมาได้ จนเริ่มเห็นไฟฟ้าส่องสว่าง เห็นป้ายบอกระยะทางจุดพักรถที่แทบจะขับรถเข้าไปจอดพักกันเลย คุณนนท์เล่าต่อว่า จริงๆแล้วไม่ได้เหน็ดเหนื่อยในการขับรถกันเลย แต่ที่ต้องเข้าไปแวะพักดื่มน้ำกันบ้าง สูบบุหรี่กันบ้าง ก็เพราะต่างคนต่างเจอเรื่องสุดสะพรึง บนเส้นทางสายแคมปิ้งนั่นจริงๆเพื่อนของคุณนนท์หลายคนเล่าว่า พวกเขาผ่านเส้นทางช่วงโค้งนั้นมาก่อน เพราะขับนำมา แต่สิ่งที่เจอก็แทบไม่ต่างกัน บางคนเห็นชายร่างสูงนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ริมทาง พอหันไปมองก็เงยหน้าขึ้นมาในสภาพใบหน้ามีร่องรอยบาดแผล ทั้งน้ำเลือดน้ำหนองไหลซึมออกมา ดวงตาที่ถลนออกมานอกเบ้า สีแดงสดราวกับสีเลือด แต่ละคนแทบจะบิดหนีด้วยความหวาดกลัว กับสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน แม้แต่เพื่อนที่ไม่เคยเชื่อเรื่องลี้ลับแบบนี้ว่ามีอยู่จริง ยังถึงกับจับไข้ เพราะแค่ขับรถผ่านต้นไม้ใหญ่นั่น ก็ได้ยินเสียงเหมือนวัตถุตกลงบนพื้นถนน แสงไฟหน้ารถจับได้แค่หมวกกันน็อกแตกๆใบหนึ่ง ที่กลิ้งไปมาอยู่ริมทาง เพื่อนนนท์ก็ว่า ถ้าเป็นแค่หมวกกันน็อกก็คงไม่เท่าไหร่ แต่หมวกใบนั้น เหมือนมีศีรษะของคนฝังอยู่ภายใน เมื่อกลิ้งมาอยู่ในรัศมีที่แสงไฟหน้ารถจับภาพได้ชัดเจน ก็เป็นสภาพไม่ต่างจากเพื่อนๆที่ได้เห็นกันก็คือ ใบหน้าที่เริ่มเน่าเละ มีทั้งเลือดและน้ำหนองไหลเกลื่อนพื้น กลิ่นเหม็นสาบสางปะปนกับกลิ่นคละคลุ้งของคาวเลือด แต่ละสิ่งที่พบเจอ ทำเอาหลายๆคนพากันบอกเล่าสู่กันฟังด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ที่ดวงตาของแต่ละคน ก็ยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัว คุณนนท์เล่าต่ออีกว่า หลังจากขับรถออกจากปั๊มน้ำมันเล็กๆจุดพักรถในค่ำคืนนั้นแล้ว แทบทุกคนในกลุ่มก็แทบจะเกาะกลุ่มกันเอาไว้ ชนิดไม่มีใครบิดรถหนีห่างกันเลย แต่ถึงแม้ว่าคุณนนท์และผองเพื่อนจะถึงที่พักกันโดยสวัสดิภาพแล้ว แต่ภาพหลอนสุดสะพรึงที่ได้พบเจอกันมา ก็แทบจะกลายเป็นของแถมจากการไปแคมปิ้งพักผ่อนในช่วงเวลานั้น คุณนนท์แกบอกว่า เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ที่พวกเราจำได้ไม่ลืมเลยจริงๆโดยเฉพาะคุณนนท์เอง ที่ปกติเป็นคนหวาดกลัวสิ่งเหล่านี้มากกว่าใคร กว่าจะหลับตานอนในค่ำคืนนั้นได้ ก็ต้องผ่านการสวดมนต์ไปอีกหลายจบ ขอแค่อย่าตามมาหลอกมาหลอน แกก็ว่าจะไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ซึ่งตัวคุณนนท์เองก็พักอยู่กับคุณย่า พอเช้ามาเล่าเรื่องที่เจอให้ฟังย่าของแกก็เลยรีบพาไปไหว้พระ ประพรมน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล เรื่องร้ายๆจะได้ผ่านไป คุณนนท์แกว่า ด้วยความที่ตัวเองขับรถรั้งท้าย เหมือนจะเจอเหตุการณ์ร้ายๆกว่าคนอื่นๆ จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดอยู่เหมือนกัน เพราะช่วงที่บิดหนีแบบไม่คิดชีวิต ถ้าพลาดนิดเดียวก็คงจะหลุดโค้งพุ่งเข้าหาต้นไม้ใหญ่ไม่ต่างกับผู้เสียชีวิตแน่ๆคุณย่าก็บอกว่า เรื่องของตัวตายตัวแทน มีอยู่แทบทุกที่ที่เป็นจุดเกิดเหตุ ยิ่งจุดไหนเกิดความสูญเสียมากก็ย่อมเฮี้ยนมากเป็นธรรมดา แกยังว่ามีถนนบางสายมีต้นไม้ใหญ่ที่ผู้คนเอาเครื่องเซ่นไหว้ไปวางไว้หลายรอบ เพราะเกิดอุบัติเหตุหมู่อยู่บ่อยๆแต่ถึงจะเชื่อเรื่องพวกนี้ค่อนข้างมาก แต่ย่าก็ยังขอให้หลานชายอย่างนนท์ ขับรถด้วยความระมัดระวัง ท่านบอกว่าความประมาทเป็นที่มาแห่งความตาย นั่นเป็นเรื่องจริงครับ ส่วนเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่เหนือการควบคุม ถ้าเลือกที่จะขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทาง ก็คงต้องทั้งระมัดระวังให้มาก ไม่ประมาทเป็นดีที่สุด อย่างน้อยถ้าเราเจออะไรแปลกๆบนท้องถนนหนักก็จะได้เป็นเบาขึ้นมา แต่ที่แน่ๆ คุณนนท์ก็ปิดท้ายกับผมว่า เส้นทางแคมปิ้งครั้งนั้น คงเป็นครั้งที่จดจำไม่ลืมสุดแล้ว เพราะแทบจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิต ที่คุณนนท์ได้เจอกับเรื่องราวสุดระทึก จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดในค่ำคืนนั้นครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหลอนของประสบการณ์บนท้องถนน สำหรับผู้ฟังท่านใดชอบฟังเรื่องราวแบบนี้ สามารถกดฟังได้ที่ playlist เรื่องหลอนตอนขับรถ ที่มีเรื่องคล้ายๆกันนี้อีกหลายเรื่องครับ และถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆครับ